ชาล้านหนึ่งขายตลาดวังน้อยวันสุดท้ายของปีนี้ ยืนตั้งแต่บ่ายสองถึงทุ่มหนึ่งเช่นเคยครับเพื่อนๆ
หนึ่ง
วันนี้ตื่นเช้า เตรียมร้านเตรียมรถต้มไข่มุกจัดหนักจัดเต็ม
ต้ม
สิบ กิโลมุกผมต้มเองสดใหม่ทุกเช้าเลยครับเพื่อนๆบอกได้เลยว่าขั้นตอนการต้มไข่มุกใช้เวลานานสุดและต้มไข่มุกเสร็จก็มาจัดโหลจัดร้านเตรียมออกไปตั้งร้านวันนี้ออกมาตั้งร้านประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับเพื่อนลูกค้าชาล้านหนึ่งจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกจะเป็นช่วงตั้งร้าน
ไข่ บอก ใช้ วัน กลุ่ม
ช่วงนี้ลูกค้าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มาออกตลาดนัดเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็จะมาอุดหนุนชาล้านหนึ่งเพราะว่าอากาศร้อนมาก พอเข้าช่วงเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าออกมาเดินตลาดนะครับ
ช่วง
เป็นช่วงเวลานาทีทองนะครับเพื่อนๆช่วงเวลานี้ใครทักใครโทรมานี่ไม่ได้ตอบแน่นอนครับ
ช่วง
เพราะว่าจะยุ่งมากๆเลย วันนี้ถือว่าเป็นวันส่งท้ายตลาดวังน้อยสำหรับปีนี้ที่ดีมากๆครับยืนขายไปขายมารู้สึกปวดขาก็เลยขอดูเวลาโห
ยืน โอ้
นี่เรายืนตั้งแต่บ่ายสองจนถึงทุ่มหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ตอนแรกก็ยังสงสัย